สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีรถเก๋งซีดาน สี่ ประตูเครื่องยนต์เบนซินล้วนมานำเสนอครับ เป็นรถปีใหม่และได้ไมล์น้อยครับ ประวัติศูนย์ตรวจเช็คตรวจสอบได้รถเดิมทั้งคันครับผมสำหรับ All New Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันยี่สิบ ครับ สีบรอนซ์เงินนะฮะป้ายทะเบียน เก้ากไก่ฮนกฮูกหนึ่งแปดแปดสาม กรุงเทพมหานคร เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆโครงสร้าง warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไมล์แท้ ประวัติศูนย์เช็คได้ครับสำหรับไฟหน้านะคะเป็นของเดิมจากโรงงานโปรเจคเตอร์ครับ ด้านในจะมีไฟ daytime light และก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ในโคมเดียวกันนะโคมใสๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สวยมากเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะกระจกตาปั๊มโตโยต้าทุกบานนะคะภาษีหมดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ใช้งานกันยาวๆ ส่วนตัวล้อและยางเนี่ยจะเป็นแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานคันนี้ได้ล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับดิสเบรกเป็น สี่ ล้อระบบเบรกได้เป็น เอ บี เอส ครับ คันนี้รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สามสิบห้า ครับ รหัสยางก็ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ครับ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยครับ ไม่มีรอยแตกลายงาไม่มีรอยปะครับ ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อก็เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับโช้คเดิมติดมากับตัวรถครับ ช่วงล่างแน่นๆจัดให้นะครับผม กระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ครับ มือเปิดโครเมียมนะครับส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ ได้เบาะหนังด้วยนะครับ เสา A เดิมๆไม่มีรอยบุบสลายนะครับ บันไดทางขึ้นสวยๆเนียนๆแบบนี้ เสา B น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดครับ บนล่างน็อตเดิมหมดเพจเดิมโรงงานครับ ผลิตปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบ ตรงปีนะครับ คันนี้ไม่มีรากจดนะครับ เม็ดอาร์ตกระดูกงูเดิมทุกเม็ดสีเดิมครับผมนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังมองหารถรุ่นนี้สเปคนี้ใช้งานอยู่นะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับ คันนี้ตั้งขายอยู่ในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง อี แปดห้า นะครับ ส่วนด้านหลังสวยๆครับ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆ ไฟท้ายเป็นแบบใหม่ครับ ดีไซน์คือดูทรงสปอร์ตขึ้นนะครับ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี นะคิ้วกระโปรงนะครับ ได้เป็นโครเมียมลากยาวจนถึงชุดโคมไฟเลยนะส่วนไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เต็มโคมครับ ด้านล่างมีไฟทับทิมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายนะ จะมีปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายด้านหลังให้ด้วยนะครับผม ห้องเก็บของกว้างๆครับภายในสะอาดๆแบบนี้นะครับโครงสร้างหลักๆก่อนเลยนะครับด้านล่างก่อนเลยนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อุปกรณ์พื้นฐานที่ติดมากับตัวรถก็คือยังอยู่ครบถ้วนครับส่วนรอยซีลรอยเชื่อมด้านหลังสีเดิมทั้งหมดครับสีบางๆไม่มีร่องรอยของการเจาะตัวถังหรือว่าการติดตั้งถังแก๊สนะครับรอยซีลด้านหลังครับเม็ดอาร์ตเดิมทั้งหมดฝากระโปรงของเดิมจากโรงงานครับ ตัวซีลก็เล็บจิกเข้าเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจหรือว่าหารถสวยๆแบบนี้อยู่นะครับสามารถติดต่อและทักมาได้เลยนะสำหรับ Toyota Corolla Altis นะครับโฉมหน้าใหม่ All New Minor Change ปี สองพันยี่สิบ นะครับรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G เลขไมล์ เก้าหมื่น โลครับกุญแจรีโมทสำรองมีให้ครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันสักหน่อยนะครับ สำหรับรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G เนี่ยได้เป็นปุ่ม Engine Start แล้วนะก็จะดีไซน์จะเปลี่ยนใหม่นะครับจะอยู่ที่ ด้านหลังพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับโดยปกติเนี่ยคือจะอยู่ที่ด้านขวานะครับหน้าจอเรือนไมล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นแบบยังไม่เป็นดิจิตอลนะก็จะมีแค่ส่วนดิจิตอลเนี่ยคือแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับผมนะเลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง โลนะครับไมล์แท้นะครับผมตรวจเช็คตรวจสอบกันได้เลยคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเข้าศูนย์ประวัติศูนย์คือตรงเป๊ะเลยนะรอบล่าสุดคือตอนรอบ เก้าหมื่น โลด้วยนะครับแผงประตูนะครับสีดำที่พักแขนเป็นหนังนะครับเย็บด้วยด้ายตะเข็บสีขาวสวยงามกระจกออโต้ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับส่วนหัวน็อตฝั่งคนขับก็เดิมทั้งหมดนะสติกเกอร์ไม่มีรอยถลอกนะครับผมแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับพวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันนะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ control เครื่องเล่นได้นะครับส่วนจอเนี่ยจะเป็นวิทยุของเดิมจากโรงงานนะตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับผมนะแต่ยังไม่เป็นจอทัชสกรีนนะจะเป็นจอธรรมดา หนึ่งจุดหก จี เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัว low ของตัว Altis เลยนะครับเป็นรุ่นที่น้อยที่สุดนะครับส่วนแอร์เนี่ยได้เป็นออโต้นะก็นี่ถือว่าออปชั่นเยอะกว่าตัวโฉมเก่ามากนะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที นะมีกันลื่นไหลให้นะครับส่วนตัวเบาะเนี่ยสวยนะ ได้เป็นเบาะสีดำทรงสปอร์ตเก็บทรงเก็บไหลให้ครบเลยนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยแตกไม่มีร่องรอยของนะฮะการใช้งานหนักเลยทั้งสี่ตัวนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะแล้วก็ที่เราเห็นเสริมเข้ามานะครับของรุ่นนี้ที่แตกต่างจากตัวโฉมเก่านะครับอย่างแรกเลยนะ ด้านหลังนะครับได้แอร์ด้วยอ่ามีตู้แอร์ให้ด้วยนะครับปกติเนี่ย Altis เนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวท็อปสุดจริงๆเนี่ยด้านหลังไม่ได้ตู้แอร์นะครับแต่อันเนี้ยเขาให้ตู้แอร์มาตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับดูหลังคาเดิมว่าเดิมสะอาดสะอ้านนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคือแบบ อยู่ครบถ้วนเนี่ยแน่นๆเลยนะนี่ผมใช้แรงดึงมาก รถแทบแบบจะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยเกาเลยนะครับคือรถสวยจริงนะคันนี้ผมการันตีเลยนะครับแล้วก็เลขไมล์เนี่ยของแท้นะผมเช็คประวัติศูนย์มาให้แล้วนะครับเพราะว่าผมก็มีเคสที่คุยกับลูกค้าอยู่นะครับก็แจ้งกันตรงๆไปเลยนะครับผมนะเขาก็อยากเห็นประวัติศูนย์ของรถคันนี้ก็ส่งให้เรียบร้อยนะครับใสสะอาดรถสวยกิ๊กเลยไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยชนเลยนะครับแล้วก็ผมได้มาก็สภาพสวยๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับสนใจอยากมาดูรถตัวจริงที่บริษัทธออโต้นะครับติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูบอดี้ด้านหน้าและก็เครื่องยนต์กันครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเดิมโรงงานครับเป็นตัวเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะแต่ว่าไม่มีฝาครอบนะครับไม่ใช่ว่าอ่ามันหลุดหายไปไหนนะครับคือไม่มีฝาครอบตั้งแต่ตอนป้ายแดงที่ออกมาแล้วนะครับผมนะเพราะว่าผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับก็เลยไปค้นข้อมูลนะแล้วซึ่งเออเขาไม่มีให้จริงๆนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันหายนะครับผมนะก็เครื่องเดิมนะครับใสๆหัวน็อตเดิมๆรอย คิว ซี คือแบบชัดเจนเลยนะครับคืออยู่ครบทุกจุดนะครับเครื่องเดิมไม่มีแกะนะครับนิ่งๆเงียบๆนี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่ด้วยนะภายในแห้งๆเลยสะอาดกิ๊บเลยนะครับเหมือนรถใหม่เลยนะพี่ดูด้านลงด้านในด้านล่างนะ อันนี้ถึงถึงแม้แม้ผมเนี่ยจะล้างหรือว่าทำความสะอาดไปแล้วก็แล้วแต่นะครับผมนะถ้ามันไม่สวยไม่เนียนอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยล้างไม่ออกนะครับเพราะพวกนี้มันจะเป็นตามซอกตามหลืบอะไรที่มันล้างยากมากๆนะพี่ดูนะ เห็นปะ คราบขี้กงขี้เกลือคือแบบน้อยมากนะครับแล้วก็ระบบเบรกนะครับเป็น เอ บี เอส นะดิสเบรกสี่ล้อโครงสร้างเบ้าโช้คเดิมหัวน็อตเดิมหมดนะครับคานด้านใน ผมบอกเลยคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับผมกล้าการันตีเลยรถสวยมากจริงๆคันนี้เดิมๆทั้งคันเลย นะพี่ดูนะสีฝากระโปรงฝากระโปรงไม่มีรอยทำเลยนะเดิมหมดเลยนะครับตรงสติกเกอร์คือแบบ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับซ้ายขวาคือเนียนกริบ นี่ดูโช้ค คานนะครับ เดิมหมดหน้าด้านนงด้านหน้า ด้านข้างนะคือแบบ สวยมากนะครับผมการันตีคันนี้สวยนะใครได้รถไปคือโชคดีมากนะครับไมล์น้อยด้วยราคาดีด้วยนะครับที่อื่นขายกันอยู่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด นะครับผมขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับ All New Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ รถมือเดียวหน่วยงานประวัติศูนย์เลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลครับสนใจ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอทออโต้ครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ